โอ้ยอากาศมันร้อนจังวะ ซื้อน้ำไปดีละ เหรอ แต่ไหน นี่เจ๊ แต่นั่นอะไร โทรผิดแล้ว เออไม่ฉาชีพใช่ไหมไม่ต้องโทรมารู้ทันดูข่าวตลอดเวลา เออ หนึ่งร้อยบาท
เอ้าเจ๊ ไหนอะน้ำไม่เห็นมีน้ำเลย นี่เจ๊ได้ตักน้ำให้ฉันจริงปะเนี่ย หรือว่า เจ๊คิดจะโกงลูกค้าใช่ไหม
เฮ้ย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 เจ๊ขายที่นี่มาเป็นสิบสิบปีเจ๊ไม่เคยโกงลูกค้าถามคนแถวนี้ดูก็ได้
เอ้า แล้วน้ำในถังฉันจะหายไปไหนได้ล่ะฮะดูสิถังฉันเบาหวิวเลยเนี่ย
มันจะเป็นไปได้ยังไงเมื่อกี้ ก็ตักให้ไม่ขาดมือสามตักสี่ตักก่อน
โอ้ยฉันว่านะเจ๊เนี่ยถ้าจะเบอร์ใหญ่ละฮะโลกคนแก่นี่เริ่มถามหาแล้วนะเนี่ย โอ้ยพอพอพอวันนี้ไม่ส่งไม่ซื้อน้ำแล้ว
เดี๋ยว นี่คิดจะกินแล้วทิ้งเหรอไม่จ่ายเหรอฮะ
เดี๋ยวจะให้ฉันจ่ายอะไรฮะเนี่ยจ่ายอะไรจ่ายลมยังไงโอ้ยไปหมดแล้วสมองสมองเนี่ย
เป็นไปได้ไงวะ น้ำหายไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแผนนี้สุดยอดเลยว่ะได้กินน้ำฟรีแบบไม่ต้องจ่ายสักบาท
แต่ กูคิดว่าจะโดนจับได้ซะแล้วอะ
โอ้ยเจเอเนี่ยนับวันยิ่งแก่แผนกลลวงโลกฉบับใหม่แบบเราอะมันจับไม่ได้หรอก
เออก็จริง เฮ้ย มา มาดื่มความสำเร็จของพวกเราดีกว่า
ชนแก้วไอ้เพื่อน
หวานเจี๊ยบ เออนี่ แล้วรอบต่อไปเนี่ย ใครจะเป็นคนไปซื้อน้ำอีเจนั่นวะ
อะไรก็มึงคิดแผนมึงก็ไปทำเองสิวะ
กูคิดมึงก็ต้องทำจบนะ
เอ้าจบอะไร
เอ้าเฮ้ยอย่าเกี่ยงกันได้ปะ อย่าลืมดิ สีประจำแก๊งพวกเราคือสีอะไร สีมัคคา
สามัคคี
อืม
เออ กูก็กู ฮะ เออเจ๊ครับ ผมซื้อน้ำหน่อยครับเจ๊
ได้สิจ้าพ่อรูปหล่อเดี๋ยวเจ๊เนี่ยแถมให้เยอะๆเลยนะ
ได้ครับใส่นี่เลยนะครับเจ๊ <laughs> ได้เลยครับเจ๊อู้
อ่าฮะ
ขอบคุณมากครับ
เรียบร้อยจ้ะพ่อหนุ่ม ดื่มเยอะๆนะ จะได้สดชื่นสดชื่น
เฮ้ย เจ๊ อะไรของเจ๊เนี่ยไม่เห็นมีน้ำสักหยดเนี่ย
โอ้
นี่เจ๊คิดจะโกงกันเหรอ
โอ๊ย มันจะไม่มีได้ยังไงล่ะ ก็เจ๊อะก็ตักน้ำให้ในถังที่พ่อหนุ่มเตรียมมานี่ไง
โอ้ไม่เห็นมีเลยเจ๊ ผมว่าเจ๊เบอร์หนักแล้วไม่ได้นอนใช่ไหมเนี่ยไม่ซื้อแล้วโอ้
pattern เดิมเป๊ะ แหมไอ้พวกนี้ ไม่คิดจะเปลี่ยนมุกเล่นหน่อยเหรอวะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
แผนนี่ใช้ได้ผลทุกครั้งเลยว่ะ
แผนที่ออกจากสมอง ไอ คิว สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ของฉันไง
กินเถอะกินเถอะมา เอาแก้วเพื่อน เอ้ยทำไมกูกินแล้วมัน โอ้ย
โอ๊ย โอ๊ย
โอ้ย ไม่ไหวแล้วโอ้ย
โอ๊ย
โอ้ยโอ้ย
โอ๊ยพ่อ ขอเข้าน้ำก่อน
โอ้ย
โอ๊ย โอ๊ยไอ้พวกกูกูขอเข้าก่อน
โอ้ยเหี้ย โอ้ย โอ้ย
โอ๊ย
เอาน้ำมาดิ
โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยป้าป้าขอขอยาแก้ท้องเสียหน่อยสามแผงนะ
โอ้
สามแผง
แพงเลยป้า
เหลือซองสุดท้ายแล้วจ้ะ
โอ้ยใครเอามา
ไอ้ของของกูของกูขอก่อนกินก่อนกู
แต่มัน ใกล้ที่สุดอะให้
อดทนกันนะเว้ย
โอ๊ย โอ๊ย
แล้วแผลสุดท้ายแล้วนะเว้ย
คนแบบแกอะ ต้องเจอแก้แผลแบบนี้แหละ แย่
เฮ้ย
โอ๊ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย